ในอีกคลิปครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องเหมือนเดิมครับผมนะเสียงตากล้องริมถนนครับผม โอเควันนี้เราบอกแล้วก็ผมว่าจะมาพามาดูคลิปช็อตมันๆใช่ปะล่ะ ของเจ้าฮีโน่ S18 หลังคาเขียวครับผมนะ เขียวขี้มาเหรอ <laughs> แน่ใจ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องของมันเร็วเหมือนกันนะผมนะตัวแรงกันเลย นี่โอ้โห พูดก่อนนะครับว่าคันนี้เขานอนเฝ้าเลยนะ <laughs> เขานอนเฝ้าผมนะ เครื่องเขามันเร็วเกียร์ อะไรนะอีตัน10 speed ถ้าจะไม่ผิดนะที่เขาพี่พูดมา <laughs> เดี๋ยวเราดูตอนช็อตขึ้นเนินครับผมนะ ตอนนี้ยังตักไม่เต็มบ่อเลยโอ้เต็มแล้วแต่เนาะ ไม่ใช่เต็มบ่อเต็มกระบะ อ๋อเขาตักขนาดนี้ครับผมนะ นี่ต้องผมต้องถ่ายก่อนฝุ่นไม่เข้าตาเยอะ ฝุ่นเข้าตาผมเยอะผมต้องขอโทษอภัยในคำหยาบผมเพราะว่า คือรีบมาถ่ายด้วยวันนี้ ก็เลยต้องดูเวลาด้วยอะไรด้วยก็ ต้องขออภัยด้วยผมนะ ตอนนี้เราวิ่งไปดูแล้ว ชีวิต10 ล้อเขาจะเป็นแบบนี้ครับผมนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่า <laughs> เอ้ย กำลังจะพูดจบเลยบอกแล้วนะทีนี้ฝุ่นน่าจะเข้าตาผมเยอะแหละแต่ผมก็ต้องถ่ายให้จบเลยโอเค ลุย โอ้โห โอเค <laughs> ตอนนี้เนินยังไม่ชันไงตอนนี้ถือว่าคันนั้นขึ้นมันอยู่นะ เดี๋ยวรออีกคันก็ผมนะเป็นเจ้าคันนั้น กับแมคโครคันนู้นเดี๋ยวแมคโครรุ่นยังไม่แน่ใจว่าเขาที่ว่าที่ปักหมอเขาบอกมานี่เขาบอกว่าเป็นรถแมคโครคันใหม่ใหม่เอี่ยมป้ายแดงเลยผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ขึ้นทางไหนได้ <laughs> ขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย ต้องหาทางลงก่อนละ เดี๋ยวผมต้องหาทางถ่ายแถวๆเนี้ย ว่ามันจะได้ยินเสียงท่อได้ดังอ่ะ ผมต้องคอยดูแมคโครเอ้ยรถสิบล้อเดินมาเปล่า โอ้พระเจ้า ตอนดินคือละเอียดเหมือนทรายครับผมนะ ยิ่งกว่าทรายอีกอะโอเคมันเหมือน เนี่ยเขาให้ดูทรายเงี้ย เปาะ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  มันฝาดเน่งง่ายๆเลย เดี๋ยวรอเจ้าฟูโซ่คันนี้ตักเสร็จก่อน อันนี้คือร้อนมากเลย ทำไมชอบหลุดอะไรมันเนี่ยมันแบบ <laughs> มันหลุดมันแบบแปลกๆวะเนี่ย โอเคเดี๋ยว สัก50 ซับเนี่ยผมจะทำเป็น Q&A ผมนะสัก กี่นาทีดี เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าเคยทำ Q&A ก็คือมันมีแต่พวกคำถามกินเกลียน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่องแบบแนวรถมอเตอร์ไซค์ก็คือทำคลิปลงทุกอย่างเท่าที่ว่าในสมองคิดได้ตรงนั้น แต่ช่องนี้ผมจะลงแนว10ล้อครับผมนะ10ล้อส่วนใหญ่เลย นะเพราะว่า ยังไง10ล้อมันคือว่าความชอบของผมนี่คือความสวยงามของ10ล้อผมนะใครจะว่าแล้วผมก็ช่างเถอะ10ล้อก็ทำมาหากินถึงแต่งถ้า พูดไม่ถูกที่เขาแต่งเนี่ยเขายังทำมาหากินได้แต่ว่าพวกรถกระบะคันเนี่ยรถกระบะเขาแค่แต่งแล้วก็ซิ่ง นะแต่ว่าบางคันนะผมพูดแค่บางกลุ่มนะ แต่บางกลุ่มเขาแบบว่าแต่งมาทำบุญแต่งใช้งานแต่งอะไรนั่นแหละ คนเรามัน พูดไงดีมาแล้วมาแล้ว คนเรามาแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยมันมี จิตสำนึกหรือเปล่าแค่นั้นเอง ว่าเราจะรบกวนชาวบ้านเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าในทางการแต่งของเรานะ โอเค วันนี้เครื่องเขามาเร็วมาแล้ว <laughs> โอ้โหดูฝุ่นฝุ่นฟุ้งมาเลยนี่คือถ้าตามผมเข้าไปใกล้ๆนี่คือแบบว่า หอนจัด <laughs> หอนหนักมากคันเนี้ยโหหอนวู โอเคงานนี้ต้องรอ10ล้อคิวมาเอ้ยมาแล้ว ฟูโซดำมาแล้วเดี๋ยวเราขอถอยห่างก่อน ขอพักคลิปแป๊บนึง ขอคลิปกันครับผมนะตอนนี้ฟูโซหัวดำมาแล้วผมนะนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งเร็วมากเลยอะ ยัง หัวสวยนะหัวคนนี้สวยนะหัวอะ ดูดิเขาจะลงทางไหนเอ่ย เหลือตอนนี้เดี๋ยวรถอีกคันหนึ่งจะมาผมนะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องดูก่อน ของนู้นโอเคเดี๋ยวเรารออีกคันมาก่อน โน F18 ตอนนี้มาแล้วผมนะ นี่โอ้โห อยากพูดว่าตอนนี้คือมือสั่นอะสั่นมากเลยแต่ไม่รู้ในคลิปวิดีโอเนี่ยจะสั่นหรือไม่สั่นก็นะต้องไปดูเอาเอง ต้องดูกันเองเลยแต่คนตัดอะต้องดูแน่นอน มาแล้ว แมคโครตัวนี้เป็นรุ่นอะไรเนาะ ทุกคนช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยว่ารถโครุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับผมนะ แต่ตอนนี้เราอยู่หลังท่อไอเสียนี่คือแบบว่าได้กลิ่นตีตึงเลยอ่ะ กลิ่นตีตึงนี่ไม่ใช่อะไรนะ ไอเสียนี่เองมาแล้ว สุดยอดฝุ่น เต็มตาเลยดูหลังลูกตาเลย โอ้ย อันตรายนะอันตรายนะบอกก่อนถ้าหากว่าฝุ่นเข้าตาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ผมพยายามกะระยะให้มันถ่ายคลิปได้ถูกไง มันเต็มตาลูกตาเลยอะโอเคคันนู้นไปคันละ โอ้ย ตอนนี้คือระยะกล้องนี่ก็คือว่าน่ะสั่นยับเลยอะ <laughs> ตัวนี้มาแล้วผมไม่แน่ใจว่าฮีโน่ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับผมนะไอ้เจ้าหัวคันนี้แต่ว่าถ้าจับใส่6ล้อคือสวย6ล้อแท่นเตี้ยทรงเนี้ยได้ ไอ้หัวเนี้ยได้เลย6ล้อแท่นเตี้ยคนถักอะไรพวกเนี้ย <laughs> รับรองสวย นี่รอคิวกันไปก่อนคือ รถบรรทุกขึ้นมาเอ้ยรถบรรทุกขึ้นมาเร็วมากเลยรถบรรทุกอีกโอ้โห ขับแมคโครน่าจะยากนะยากพอโตผมนะ ผมเองยังไม่กล้าขับเลยแมคโคร แต่ถ้าพวกกีอีตันนี่คือผมไปดูข้อมูลมาแล้วก็ พอรู้เรื่องบ้างหน่อยเนาะเพราะว่า ก็อยากไปลองขับบ้างสักครั้งแหละในชีวิตว่าเกียร์อีตันหรือว่าพวกรถบรรทุกเนี่ยก็มุมมองของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับแบบไหนอะไรยังไงผมเขาคลิปว่าคลิป F18 ฟ้านั่ง F18 ภายในน่ะนั่นแหละ คือ <laughs> นั้นนะ ก็พูดไม่ถูกช่างเถอะ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะได้ยินเสียงแมคโครเต็มเลย โอ้ยเฮ้ยตอนนั้นเรามาแล้ว โอ้ยฝุ่นเป็นฝูงเลยฝุ่นพวกนี้ ไปแล้วเดี๋ยว อ้าวตาผมอีกแล้ว คือว่าต้องซื้อแว่นมาใส่แล้วเพราะว่ามันโดนเต็มตาลูกตาเลยอะ ตอนนี้ไปแล้ว <laughs> นี่ก็คือจะทำยังไงกันเนี่ย อ๋อคันนั้นน่าจะมาถึงก่อนแล้วก็อีกคันตีวง ไปเราถ่ายคันนู้นก่อนดีกว่า โอ้ยคันนี้วิ่งรีบวิ่งเลยพี่ โอเคเขาหลบก่อนแล้วผมนะโอเค ฝาแฝด F18 หัวฝาแฝดแต่ว่าหัวคันนี้คือหัวที่สีมนกว่าสี ส่วนนี้มีลายนะหัวเขาว่า30 ปีแล้วไง ร้อนโคตร โอเค <laughs> โอ้ยมีหอนอยู่มีหอนอยู่ อะไรครับนะผมนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกียร์แล้วผมนะแต่ว่าเขาใส่ได้เร็วมากเกียร์ โอ้ไม่ฝุ่น เป็นคนไทยลำบากนะฝุ่นเต็มเลยขนาดใส่แมสมาเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอเขาตักเสร็จก่อนแล้วกันนะ ฝุ่นเต็มตาผมเลย <laughs> เต็มตาเลยตอนเนี้ย โอ้ มีเด็กเกรียนมาพี่ทำอะไรแบบเดี๋ยวมันมีเด็กเกรียนมาแถวนี้ป่าวะ ว่าส่วนใหญ่เส้นทางแถวนี้มันเคยมีเด็กมาเล่นน้ำเนี่ย โอ้ อ๋อ นี่ก็นะสระน้ำใหญ่ๆเลย นะโอ้ยคันนี้ขึ้นละ มองไกลๆเหมือนสายแบกเลยโอ้ อืม อ้าว อืม ชอบทรงคันนั้นเหมือนกันนะบางฝุ่นไม่ยื่น เดี๋ยวรอเขาตักเสร็จครับผมนะ ตอนนี้มีรถคันหนึ่งติดคิวอยู่นะเนี่ย ติดตาไกลนู้นเลย โอเคเดี๋ยวเจอกัน